พอล อินซ์ อดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กล่าวชื่นชมมาเตอุส กุนญ่า ถึงขั้นเปรียบเทียบกับเอริก คันโตนาตำนานแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด กุนญ่าที่ย้ายมาจากวูฟเมื่อช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในชุดยูไนเต็ดเมื่อคืนวันจันทร์ ในเกมเสมอบอร์นมัธ 4-4 ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเบอร์ 9 ดาวเตะชาวบราซิลเป็นศูนย์กลางของเกมบุกเจ้าถิ่น และทำประตูที่ 2 ของฤดูกาลซึ่งเป็นลูกที่ 4 ของผีแดงในคืนนั้น ด้วยการยิงอย่างเฉียบขาดในช่วงท้ายเกม มันเป็นผลงานที่สร้างความประทับใจให้กับอดีตมิดฟิลด์แมนยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลและอินเตอร์มิลานอย่างอินส์ ซึ่งให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับฟุตบอลโลก โดยกล่าวถึงกองหน้ารายนี้ว่าเป็นผู้เล่นระดับท็อป มาเตอุส กุนญ่าทำให้ผมนึกถึงเอริก คันโตนาด้วยวิธีการเล่นของเขา อดีตเพื่อนร่วมทีมของดาวยิงเก่าชาวฝรั่งเศสกล่าว ในด้านเทคนิค กุนญ่าเก่งมาก และสามารถเลี้ยงบอลได้ดี เขาอาจไม่ใช่ผู้เล่นที่เร็วที่สุด แต่เขามีพละกำลังและวิ่งไปทั่วสนามอย่างที่เราเห็นในเกมกับบอร์นมัธเมื่อคืนนี้ และเขามีคุณสมบัติเหล่านั้นเหมือนกับคันโตนา กุนญ่าเป็นนักเตะระดับท็อป เขาพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าสูงมาก แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นการซื้อตัวที่คุ้มค่า อินส์กล่าวเสริมว่า ไบรอัน เอมบูโมก็ทำผลงานได้ดีในสีเสื้อยูไนเต็ด แต่กุนญ่าปรับตัวได้เร็วกว่า กุนญ่าเล่นด้วยทัศนคติที่ดูเหมือนว่าเขาเหมาะสมที่จะอยู่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็น ทีมพึ่งพาเขามาก ถ้าเขาเล่นดี ทีมก็จะเล่นดีด้วย การจะเป็นนักเตะยูไนเต็ดที่ยอดเยี่ยมอย่างคันโตมา คุณต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง และกุนญ่าก็มีสิ่งนั้น เขาพิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถเล่นภายใต้ความกดดันของเสื้อและตราสโมสรได้ทุกสัปดาห์ เราได้เห็นผู้เล่นมากมายในช่วงที่ผ่านมาที่เข้ามาและจากไป เพราะทนแรงกดดันไม่ไหว